สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bellbellkriaude นะ วันนี้จะมาแบบผมสับประหลาดนิดนึง เพราะว่าจะมารีวิวหมวกอบไอน้ำนั่นเอง เออ ก็คือว่าปกติแล้วอ่ะ เราจะทำผมทำสีผมใหม่ๆ ทำสีผมบ่อยมากๆนะคะ เออ แล้วคือไม่เคยแบบไปอบไอน้ำเลย ทำ Treatment อะไรอย่างเงี้ยแบบแบบไม่เคยทำเลย จนกระทั่งมาแบบว่าเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยคือมีการเข้าร้านแล้วก็ทำ Treatment แล้วก็อบไอน้ำซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันช่วยอะไรมากหรือเปล่า แต่ว่าคือผมมันแห้งไงผมมันแห้งเสียอะไรเงี้ย ก็เลยอยากลองดูว่าเป็นยังไงแล้ว ทีนี้ว่าไปทำที่ร้านอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้เห็นผลเลย เลยไหมเออไม่แบบไม่ได้เห็นผลแบบชัดในครั้งเดียวอะไรเงี้ย คือมันต้องทำบ่อยๆ แล้วคือ ก็ไม่ได้มีเวลาไปทำใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เล่น Shopee เออไถแอป Shopee ไป ไปเจอหมวกอบไอน้ำ เออ นั่นแหละ ก็เลยแบบโอ้มันก็น่าสนใจนะคะ ก็เลยสั่งมานะ อืมนี่ได้มาแล้ว สั่งมาแล้วจ้ะ นี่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 เหมือนของจีนอะเนี่ย จะได้มาเป็นสีชมพูแบบนี้เลย นี่นะ แต่จะมาให้ดูว่าข้างในแบบของมันเป็นยังไงนะแป๊บนึงโอเค แกะแล้วนะ แกะแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ หมวกประมาณนี้เลยนะ เนี่ย แล้วก็เป็นข้างใน มีปลั๊กด้วย อ่ะ ดูนี้ก่อน มันก็จะเป็นหมวกเหมือน เหมือนไอเนี่ย ที่เวลาเขาเรียกผ้าอะไร พลาสติกเหรอ ที่เวลาเราหมวกอาบน้ำอ่ะ เหมือนกัน อย่างเงี้ย นะ แล้วก็จะเป็นผ้า มีซิปอ่ะ ไม่รู้ซิปใช้ทำอะไร เดี๋ยว แล้วก็จะมีปลั๊ก มีปลั๊กมาด้วย เปิด น่าจะแบบ เนี่ยมันมีแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กสองระดับ อาจจะใช้เรื่องความร้อนแล้วก็เสียบเอานะคะ เออ แล้วก็เดี๋ยวดูเปิดซิปก่อน ตรงนี้มันจะมีหูรูดแบบเวลาแบบใส่แล้วก็รูดผม เปิดซิปก่อนว่าซิปมีอะไร อ้าว อ๋อ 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 คือพอรูดซิปอะไอตัวเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะออกมา นะ เอาไปซักได้ เออ มันจะออกมาอย่างเงี้ย เอาไปซักได้นะคะ เนี่ยก็คือรูดซิปแล้วก็ซักซักซักตรงนี้ เวลาแบบมันเลอะ Treatment แล้วก็ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนแบบเกลียวๆขดลวด น่าจะใช้ทำความร้อนนะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ทีแรกอะไม่รู้ว่าไอซิปมันคืออะไร คือแบบปกติ อ่า มันอาจจะต้องคลุม ถ้าใครขี้เกียจอะไรเงี้ย อาจจะต้องคลุมด้วย เอ่อ อาจจะ wrap wrap ที่มัน wrap ซีลอาหารอะ wrap เหมือนที่ร้านทำ ที่ร้านก็ทำใส่ ทำ wrap อะใส่หัว แล้วก็แบบ คือใส่ Treatment แล้วก็พัน wrap ใช่ไหม จะได้ไม่เลอะ แล้วก็หมวก หมวก เอ่อ หมวกอะ หมวกที่มันเป็น เอ่อ เดี๋ยวเอาให้ดู โอเค หมวกแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยแบบ แบบที่มันเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ที่มันระบายความร้อนได้อะ ระบายหัว ระบายอะไร เออ อาจจะต้องใส่นะคะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ตัวหมวกเนี่ย มันใหญ่อยู่นะ ตัวหมวกมันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยเออเพราะหัวเราก็ใหญ่ใช่ไหมเออแล้วก็ Treatment ที่เลือกใช้นะเออก็จะใช้อยู่ทุกวันคือปกติตอนเนี้ยณตอนเนี้ยไม่ได้ใช้ครีมนวดเลยครีมนวดผมที่มันมากับแชมพูไม่ได้ใช้เลยก็จะใช้เป็น Treatment นะคะหมักทุกวันเพราะว่าสระต้องสระผมทุกวันเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมต้องสระผมทุกวันคือเหมือนกับว่า คือ ทำผม ทำผมเสียเยอะคือแบบผมเสียเยอะมันก็ต้องบำรุงเยอะใช่ไหมเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเราบำรุงอะไรกันบ้างหลังจากทำ Treatment เขาเรียกอะไร ทำอบไอน้ำเหรอเอออบไอน้ำเสร็จเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราบำรุงอะไรบ้างเพราะงั้นมันก็ต้องแบบนั่นแหละมันเป็นเหตุผลที่จะต้องสระผมทุกวันนะคะโอเคมาในส่วนของ Treatment นะคะว่าเราใช้ตัวไหนนะคือถ้าเพื่อนๆใช้ตัวไหนที่ใช้อยู่ก็ใช้ได้เลยแต่ว่าเนี่ยอันนี้เราใช้นี่อยู่
มันชื่อว่า Excuse Me นะ เป็น Excuse Me Extra Damage Hair Pearl Treatment ตัวนี้จะเป็นสูตรแบบผมแห้ง ผมแห้งเสีย โอ้โห หน้าส้ม
ตัวนี้ อันนี้ขายใน Eve and Boy นะ เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย เออ คือถามว่ามันดีเหรอมันก็คือสำหรับผมเขาเขียนมาเลยว่าสำหรับผมแห้งเสียที่เกิดจากการทำเคมีซึ่งเออเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเหมือนอันเนี้ยคือเคยใช้มาประมาณหนึ่งกระปุกแล้วแล้วก่อนที่จะทำสีเนี่ยก่อนที่จะฟอกก่อนที่จะฟอกอีกนะคะรู้สึกว่าผมมันไอ้พวกผมชี้ฟูอะไรเงี้ยมันดีขึ้นแล้วมันก็นุ่มขึ้นนะคะก็โอเคก็เลยตำมาอีกหนึ่งกระปุกก็เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นี่แหละเอ่อทำการ หมักผมแล้วก็อบไอน้ำกันเดี๋ยวจะไปสระผมนะคะแล้วก็เดี๋ยวมา ใช้เครื่องแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้ก่อนเพื่อให้มันร้อนเนาะเออแล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันค่ะ โอเค มาแล้วนะคะก็ไปสระผมแล้วก็เอ่อหมักไอตัว excuse me ไปก็คือตัว treatment นั่นเอง
What? What the fuck?
หมักมาแล้วก็เราทำการเสียบปลั๊ก ไอตัวหมวกไว้อะมันก็ร้อนๆนะเนี่ยเปิดไว้ ไอแถบแรกเบอร์หนึ่ง เนี่ยตุ๊บอ้าวผิดนะกลับด้าน นี่ อ่ะเปิดไว้เบอร์หนึ่งมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเห็นบอมีไฟด้วยนี่ นะเราจะไม่ใส่หมวกไอหมวกอันนี้นะหมวกอาบน้ำนี่นะหมวกไอเนี้ยจะไม่ใส่ก็จะใส่ตัวนี้ไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าใส่ Treatment มันก็เปื้อนอยู่ดีนั่นแหละเออนั่นแหละ ใส่แล้วนะ เห็นไหมมันใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ก็ ไง ไอ้ที่รูดอยู่ไหนวะ อ่า เราก็รูดซะอุ้ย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 ครอบไว้แล้วนะคะก็ครอบแล้วก็ดึงสายให้มันสุดให้มันกระชับกับหัวเนาะเอออันนี้คือเปิดที่บอกอย่างที่บอกว่าเปิดเบอร์เบอร์หนึ่งเอาไว้ นะให้มากับหัวเลยเปิดเบอร์หนึ่งเอาไว้มันก็จะแบบร้อนๆนิดเดียวแบบร้อนๆอุ่นๆเราเปิดเบอร์สองดีกว่า เออก็รอแล้วก็รอเวลารอเวลาเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนที่เอ่อครบเวลาเนาะจะทิ้งไว้ประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบนาทีทิ้งไปเลยนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน
Two thousand years later.
โอเคค่ะ ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือหมักตัวไอหมวกอะหมวกไอน้ำอะเออหมัก Treatment ทำ Treatment ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือเพลินๆไปเลยหมกไปเลยหมกไปเลยชั่วโมงหนึ่งนะคะ ผมมันก็นิ่มณตอนเนี้ยคือผมมันก็นิ่มอยู่คือสภาพตอนเอ่อตอนที่มันแห้งอะไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยนะเราจะมาให้ดูการบำรุงอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าผมเสียขนาดนั้นทำอะไรแบบเขาเรียกอะไรเล่นบ่อยๆ เล่นกับผมบ่อยๆ play hard work hard อะไรอย่างนั้นอะแบบเอ่อเล่นเล่นสีบ่อยๆ มันก็ต้องบำรุงเยอะๆใช่ไหมเออ นั่นแหละ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเราใช้อะไรบำรุงบำรุงผมบ้างนะคะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย จะเป็นตัวว่านหางจระเข้ อันนี้คุ้นๆไหม ในเซเว่น คือจะใช้ว่านหางจระเข้อะไรก็ได้นะคะ เราใช้ใช้ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้เหรอ คือก็คิดเอง ก็ใช้อ่ะ เออ คือการทำสีการทำอะไรอย่างเงี้ย มัน มันสูญเสียความชุ่มชื้นอะและอะโลเวล่าก็เป็นอะไรที่ให้ความชุ่มชื้นที่ดีที่สุดนะ ใส่ไปเลย อันนี้คิดเอง เออเอง ว่ามันจะพอทำให้ผมเนี่ย มันชุ่มชื้นขึ้นมาบ้าง ก็ใส่ไปเลยอันแรกนะคะ อ้าว ผิวขาดน้ำเขาบอกผิว พวกผิวใช้กับผิวขาดน้ำนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วเนี่ยดูดิสรรพคุณเขาอะมันก็ใช้ทาหน้าทาตัวมาร์กหน้าได้นะ ลดรอยอักเสบของผิวอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย มันก็ให้ความชุ่มชื้นนะแล้วมัน มันเป็นแบบ ก็โลเวล่าอะโลเวล่า เออ มันก็ใช้หมักผมได้ดิ อันนี้ก็ไม่รู้ไม่มีใครแบบนี่นะ ไม่มีใครบอกแต่ทำเอง โอเค ตัวถัดมาเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นตัวเหมือน hair spray มันเป็นสเปรย์นะคะ เออ มันจะทำให้ผมนิ่ม มันจะทำให้ผมนิ่มแล้วก็ป้องกันแสงแดดด้วย เราใช้เป็นของดิปโซ ตัวนี้ ตัวนี้ Silk กับหัว Silk Helix Hair Shiner นะคะ ของดิปโซ ตัวนี้สั่งมาจากใน Shopee มันก็หอมดี แล้วก็ใส่แค่อันเนี้ย ตัวเนี้ยจะใส่แค่ปลายผมแบบฉีดนิดเดียวแค่ปลายผม เพราะว่าพอคือที่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะ มันหอม ก็เลยฉีดไปหมดเลย ฉีดไปทั้งผมเลย ปรากฏว่ามันไปโดน มันไปโดนหนังหัวเว้ย แล้วมันจะทำให้แบบพวกน้ำมันที่เราจะใส่ต่อไปอ่ะ มันจะทำให้เกิดกลิ่นหืน กลิ่นแบบกลิ่นหนังหัวเข้าใจใช่ไหม เออ นั่นแหละ อืม ถ้าใครผมยาวก็ใส่ ใส่เขาเรียกอะไร ก็ใส่แค่ปลายผม เออ นั่นแหละ ใส่แค่ปลายผมนะคะ อันนี้คือตัวที่สองนะ เสร็จทีนี้ในกลุ่มที่สาม มันจะมีเป็น oil มันจะมีเป็น oil ตัวแรกก็จะใช้เป็นของเกาหลี ไม่รู้ยี่ห้ออะไร อันนี้หรือเปล่า ไม่รู้ ตัวอ่านว่า rap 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 แรรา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 ไม่รู้ R I R I I R A I P อ่านว่าอะไรวะ อืม นั่นแหละ R สาม R สาม Argan Hair Oil อันนี้คือขายใน Multi ไง แล้วมันบอกว่ามันกลิ่นกลิ่นแบบแป้งเด็กอะไรเงี้ย ก็เลย เออ เอามาแล้วมันบำรุงผมด้วย นะ ตัวเนี้ย เสร็จแล้วจะมีตัว น่าจะเนี่ย L'Oreal Extraordinary Oil ตัวเนี้ยที่มันขายเป็นแผงๆนะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าก็ใช้ดีนะ เสร็จแล้วก็เป็น Excuse Me เหมือนกัน ตัวเนี้ยจะเป็น เนี่ย เป็นครีมอ่ะ มันบอกว่ามันเป็นครีม ใช่ เป็น Leave in Cream Extra Damage คือมันเป็นครีมใส่ผม อืม ใช้ Treatment ไปแล้วก็ต้องใช้ครีม มันจะเป็นเนื้อครีมเลยล่ะ เออ ทีนี้นะ เราก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัว oil ตัว oil ผสมกันนะคะ อย่างละปั๊ม บางวันคือมันมีเยอะกว่านี้ไง มี oil เอ่อพวก oil พวก oil อะไรเงี้ย แล้วเรา เราเป็นคน อ่า ผมมันง่ายนะคะ เป็นคนผมมันง่าย มันก็เลยจำเป็นที่จะต้อง แค่ผมมันอะแค่ผมมันอะมันก็ต้องสระผมทุกวันอยู่แล้วอะเออ สระผมทุกวันอยู่แล้ว แต่นี่ยิ่งใส่น้ำมันเข้าไปอีกอะไรอย่างงี้ แล้วผมสั้นไง มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายเราก็จะลงเป็นครีมนะ ตัวเนี้ย อ่า ลงแค่ปลายผมนะนะ ปั๊มหนึ่ง ปั๊มหนึ่งมันก็ไม่เยอะ ปั๊มหรือสองปั๊มก็ได้แล้วแต่ปริมาณผมนะคะ ตัวเนี้ยจะบอกว่าให้ขยำ ให้ขยำตอนผมหมาดๆ ขยำไปเรื่อยๆ จนกว่าว่ามันจะซึมอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่ซึมใช่ไหม ไม่ซึมแบบไม่หมาดพอน่ะ มันจะ มันจะค่อนข้างเหนียว เหนียวผมอ่ะ เออ อันนี้ช่วงยังช่วงหน้าหนาวอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะหน้าร้อนแล้ว ถ้าหน้าร้อนอาจจะแบบไม่ได้เหมาะไง แบบเหงื่อออกหัวมันอาจจะเหนียวไง เออ นี่แหละ ถึงว่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องสระผมทุกวันนะ สีมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆด้วย ใช่ เนี่ยขยขยี้อะสังเกตว่าอะไรถ้ามันเห็นอะไรปลิวๆก็คือแบบปลายผม ปลายผมนะ ปลายผมนี่แหละ ดูดิ ไม่ใช่รังแคนะเว้ย แต่คือปลายผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ ผม มันก็ต้องรักษา นี่เหมือนทำแรงเหมือนกัน อันนี้คืออ่ะโอเคบำรุงแล้วรู้สึกว่ามันนุ่ม อันเนี้ย ตัวเนี้ยบอกเลยว่าโอ๊ยผม อันเนี้ยใช้แล้วผมนุ่มนุ่มจริงๆ ผมนุ่ม แต่ว่าเสียอย่างเดียวที่บอกว่าถ้ามันโดนหนังหัวแล้วมัน แล้วมันจะแบบเหม็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ทีนี้ว่ายาสระผมใช่ไหมยาสระผมก็ใช้เหมือนคนอื่นไม่ค่อยจะได้แล้ว เพราะว่า เอ่อ ปกติจะใช้ร่วมกับคนอื่นนะคะ ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้ว อืม มันบางบางอันมันก็ไม่ได้เหมาะกับผมเราไง แล้วผมทำสี ผมทำสีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยผมแห้งอะไรอย่างเงี้ย นะ เออ มันก็อาจจะแบบไม่ได้ประสิทธิภาพมากพอ ก็เลยสั่งซื้อมา โรแลน เคยเห็นไหม เออ มันจะหายากนิดนึงนะ เป็นโรแลน Intense Care นะคะ Keratin Serum Shampoo นี่ ถ้าใครคุ้นๆก็จะเห็นไอตัวกระปุก กระปุกที่มันเป็น Treatment อะเออ ที่สีม่วงมันหอมๆ คืออันเนี้ยเราสั่งมาสองสี อันนี้เป็นสีฟ้าแล้วเราก็สั่งสีม่วงมาอีกนะคะ เพราะว่าสีฟ้าที่เลือกใช้ก่อนเพราะว่ามันเป็นสำหรับผมแห้งเสีย มันเป็นสำหรับผมแห้งเสียก็เลยซื้อมา กลิ่นหอมด้วยอันเนี้ย กลิ่นหอมแล้วก็สระรู้สึกว่าสระก็สะอาดดีผมไม่แห้งฝืดนะคะ อืม ก็บำรุงประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปเป่าผมก่อนนะจ๊ะ เออ อย่ารอให้มัน อย่ารอ จำเป็นมากที่ต้องเป่าผม เอ่อ เหมือนเคยอ่านว่าความร้อนจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้ผมเสียนะ แต่ว่ามันจะทำให้แบบไล่ความชื้นออกจากผมนะ เออ ได้ดีกว่า แต่ว่าเราก็ไม่ใช้ ไม่ค่อยใช้ลมร้อน เพราะว่าเหมือนเคยใช้แล้วผมมันก็ ก็ช็อตอ่ะ อืม บางทีจะใช้ลม ลมอุ่น ลมเย็น แล้วก็ผสมปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนระหว่างลมร้อนลมเย็นอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวไปเป่าผมก่อนเด้อ เดี๋ยวมา เป่าผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เออ เป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ผมมันก็จะแบบประมาณนี้ นะ มันก็จะเหมือนแบบ ไม่รู้ เงาขึ้น เงาขึ้นหน่อย แล้วก็นุ่ม อันเนี้ย มันนุ่ม มันลื่นขึ้น เออ นุ่มลื่นขึ้นกว่า กว่าปกติ แต่ถามว่ายังแห้งกรอบไหม ได้ยินเสียงไหมล่ะ มันก็ยังแห้งกรอบอยู่นะคะ แต่ว่าก็โอเคอะ ถ้าทำ ถ้าแบบมีเวลาหมักสักอาทิตย์ละวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดีขึ้น เพราะเขาบอกว่าการทำ Treatment มันทำให้ผมเงาเห็นไหม เงาวะ มันไม่ใช่ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ oil เพราะ oil เราใช้ปริมาณปกติ น่ะ มันมีความเงาขึ้น สักหน่อยหนึ่ง เออ ผมเงาขึ้นมันก็ดูสุขภาพดีมากขึ้นนะคะ แล้วหวีเนี่ยเนี่ยปกตินะ ปกติมันจะแบบ เนี่ย หวีปกติมันจะแบบไม่ไปอ่ะ มันจะแบบคือคืออ่า แต่ว่านี่หวีนี่หวีได้อยู่ นะ สปริงผมเหรอ ผมก็เนี่ยก็ดึงดีนะ ก็ดึงแต่ว่าก็ยังสากๆอยู่ เออ ถ้าได้ทำบ่อยๆนะคะ มันอาจจะดีเนาะ เออ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าขยันทำผม ขยันทำสีผม ก็อย่าลืมขยันบำรุงผมด้วยเช่นกันนะคะ โอเค วันนี้ก็นี่แหละค่ะ ก็จะมานี่มาบอกวิธีบำรุงผม แล้วก็มารีวิวตัวหมวก หมวกทำ Treatment หมวกอบไอน้ำไปเลยในตัวนะ เออ ก็ใช้ดีรู้ป่ะให้ทายเท่าไหร่ แปดสิบเก้าบาท แปดสิบเก้าบาท <laughs> เออ มันก็ใช้ได้นะ เออ มันก็ใช้ได้ ก็แบบให้ความร้อนดี คือแบบ อืม เบอร์สองอ่ะกำลังดี เบอร์หนึ่งมันจะอ่อนไปนิดนึง เบอร์สองกำลังดี แต่คือมันไม่ได้ร้อนแบบร้อนมากๆนะ ร้อนแบบแสบหัวไม่นะ เออ มันจะแบบร้อน แล้วพอแบบพอไว้นานๆใช่ไหม เหงื่อออก เออ มันเหมือนเป็นการเปิด detox detox ผมอะ ดีท็อกหนังหัวอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ ก็ดีไปนะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็ขยันทำ เออ นั่นแหละ อืม โอเค ถ้าวันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ คอมเมนต์ถามได้เนาะ เออ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย